โอเค เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไอติมอีกแล้ว
โอเคค่ะ
หลังจากที่ยังไม่ได้ทำมาแสนนาน
แสนนานเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้คืออุปกรณ์ตอนนี้เราใกล้
พร้อมหรือยังคะอุปกรณ์
ตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเอา อันนี้คือจะเป็นถ้วยนะคะ เอาไว้ใส่ไอติมนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ นั่งดีๆค่ะ
เราก็จะต้อง เทนมลงไปเลย
ค่ะ
แบบ ต้องเทแบบให้เยอะเลยนะคะ
พอไหมคะ
และ
แค่นี้พอไหมคะ
โอเคค่ะ
วันนี้เราทำไอติมรสอะไรคะ
น้ำเปรี้ยว
โอเค จัดไป
อันนี้คือมันต้องใช้เวลาไม่นานหรอก
ใช่ เพราะว่าเราแช่ช่องฟิตไว้นานมากแล้วที่ทำไอติม
ใช่เราก็มารอ ต้อง
โอ้ มันทำไมเป็นไอติมเร็วจัง
เร็วมากเลยค่ะ
เร็วมากเลยอะ โอ้โห เร็วทันใจเลย อือหือ
ถ้าเกิดน้องๆอยากได้แบบนี้ก็สั่งเอาเองได้นะคะ
ค่ะ
ทำเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์นะคะ
ใช่เลยค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ กินเองทำเองง่ายด้วยนะคะ
เออ กินเองทำเองง่ายมากเลยค่ะ
ตอนนี้มันเริ่มจะกลายเป็นไอติมแล้วอะ
โอ้โห ไวมากเลยอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวเองอ่ะ
ตอนนี้มันต้องขูดแบบ ต้องขูดนะคะ ถ้าเกิดอยากให้มันเร็วๆก็ต้องขูดเลยนะคะ
อืม
อันนี้ต้องขูดแหละ แล้วก็ คราวนี้เราจะลองชิมนะคะ
เอาช้อนตักชิมสิคะเธอ
อันนี้คือจะใช้
เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอคะ
มันแบบ มันเปรี้ยวๆนิดหน่อยแล้วก็อร่อยอ่ะ
อืม เหมือนไอติมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำง่ายมากเลย แป๊บเดียวเอง
แค่ ถ้าเกิดน้องๆอยากให้มันเร็วก็ ต้องแช่ช่องฟรีซไว้นานแบบนี้นะคะ
ใช่แช่ไว้นานๆแล้วมันจะเป็นเร็ว
ให้นานๆถึงวันนี้นะคะ
ใช่ 1 วันเลย
แล้วก็ พอตื่นเช้ามาแล้วก็ทำแบบ ง่ายเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้มันเร็วๆก็ต้องขูดนะคะ ตอนนี้ใกล้เป็นแล้ว
เป็นไอติมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคราวนี้เราจะลองชิมกันเลย
จัดไป
เราก็ ใส่นี่เลยนะคะ ทำใหม่ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากทำใหม่ก็ทำใหม่ได้เลยนะคะ อร่อยมากนะคะขอบอก อันนี้เราก็ต้องตักให้หมดเลยนะคะ
แล้วทำไมขาแม่ค้าขาวจังคะ <laughs> ทาแป้งมาค่ะทาแต่ขาค่ะ
ตอนนี้คือ
ตักสองอันตักเอามือสองอันช่วยกันดิเออนั่นแหละ
ใช้แบบนี้เลย
ใช่อย่างนั้นแหละ
ถ้าเกิดน้องๆอยากให้มันขึ้นก็ต้องทำแบบนี้
ใช่ตักง่ายต้องเอาสองอันช่วยกัน
จะใช้ถ้วยหรือว่าใช้อันนี้กินเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้เป็นถ้วย ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วอันนี้มันกัดมือนะคะ
อย่าเอามือไปโดนมันใช่ไหมคะมันเย็นมาก
มันจะกัดมือถึงตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้โดนกัดมาคือมันจะ
<laughs> นอนกัดมา
เมื่อกี้นี้มันจะแบบมันจะ เย็นเย็นมากเลยนะคะ
อ๋อเย็นมากเลยใช่ไหมเพราะมันอยู่ในช่องฟิต
และ มันจะมีการเจ็บด้วยนะคะ
อ๋อเจ็บด้วยเพราะมันเย็นมาก
เย็นมาก อากาศร้อนๆและดูข้างนอกเลยค่ะร้อนมาก
ข้างนอกร้อนมากเลย
วันนี้ก็เลยต้องมาทำไอติมกิน
อ๋ออากาศร้อนก็เลยต้องทำไอติมกินสดชื่นเลยไหม
มัน ตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันหมดแล้วล่ะ
อ่าโอเคชิมกันเลยค่ะ
จะลองชิมกันเลย
เป็นยังไงคะ
เปรี้ยวอร่อย
แล้วกินหมดไหมคะเนี่ย
หมดนะคะ
โอเคบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย